เฮ้ย ใครเนี่ย
เก็บขวดขายพี่
สวัสดีครับ เฮ้ยจำได้เนี่ย
ทำได้พี่ นี่ผมเก็บขวดขายเลย
ทำอะไรทุกวันเนี่ย
เก็บขวดขายพี่
เอาดีๆมาดูมาดูหน่อย
จริงๆนี่นี่ เก็บอะไรได้ไปหมดแหละขายได้หมดเลยตรงนี้ขายได้ อันนี้ขายได้นี่ขวดขาย
เอ๊ะไปดู เฮ้ย จริงหรือคอนเทนต์เนี่ย
เรื่องจริง
เอาไม่ไปเก็บขวดขาย
ก็ผมทะเลาะกันทำบ้านนี่ผมเลยหนีออกจากบ้านแต่เอาเอามาเอามาแค่จักรยานคันเดียวพอ
อ๋อ
ไป
จบเลย
จบเลย ผมผมแบบ ผมสุดจะทนแล้วอ่ะ
อืมอืมเข้าใจอยู่เข้าใจชื่อเลยไง
เข้าใจไหมผมเลย ผมเลยอย่างนี้เลยแค่นี้แหละ ชีวิต ผมเริ่มทำทำตัวแบบให้ตัวเองแบบ ไปทั่วเลยอ่ะไม่อยากไม่อยากไม่อยากสนใจตัวเองแล้วอ่ะ
เออเออเออ
ใช่
จะไปไหน
ผมนั่งเก็บขวดแหละครับไปเก็บขวดขาย
อืมอืมอืม
ครับไปแล้วพี่
ครับครับครับ
ผม